ตามมาเลย วันนี้เรามาดูการปั่นนา EP 4ใน EP ที่แล้วได้รู้จักกับการแทงมุมว่ามันมีความสำคัญอย่างไร ใน EP นี้จะพามาดูการแทงมุมให้ครบทั้ง 3 รอบ และการแบ่งงาน โดยการตีข้างหัวคันนาแบบนี้จะเป็นรอบที่ 1 เราก็จะตีไปให้รอบหัวคันนาและแทงทุกมุม เมื่อตีครบจบรอบที่ 1 เราก็จะมาแทงมุมรอบที่ 2 จะสังเกตว่ามันมีพื้นที่เหลือไว้ เพราะรถตีวงเลี้ยวเข้ามาไม่ถึง มันจึงเป็นเหตุให้ต้องแทงมุมแบบนี้เฮ้ยแทงแล้วก็ไป เราก็จะแทงแบบนี้ในรอบที่ 2 ให้ครบรอบๆทุกมุมเช่นกัน เพื่อปั่นให้ครบกบรอยที่เขาปั่นไม่ถึง เมื่อรอบที่ 2 ครบมารอบที่ 3 จะสังเกตว่าจะมีรอยเหลืออยู่นิดหน่อย เราก็ต้องถอยมาเก็บแบบนี้เฮ้ยถอยให้ตรงแล้วก็ไป เมื่อทำการแทงมุมครบ 3 รอบแล้ว ก็จะทำการจัดแบ่งงาน เพราะนาที่เห็นนี้อันมันใหญ่วิ่งวนรอบๆไม่ไหวเปลืองน้ำมันแย่ ก็จึงใช้สายตากะสำหรับผมจะให้พอดีวงเลี้ยว ไม่ให้ไปไกลวงเลี้ยวมาก เพราะจะวิ่งเปลืองน้ำมันแบบที่เห็นนี่เลย เมื่อวิ่งครบหนึ่งรอบของการจับงานเราก็จะวิ่งเข้าปั่นด้านขวาของรอยปั่นเดิมแบบนี้แล้วก็วนไปเรื่อยๆจนเสร็จ เมื่อจบที่แบ่งงานแรกแล้ว เราก็จะไปแบ่งงานที่ 2 เพื่อวนให้ครบทั่วนา เมื่อครบแล้วการปั่นนาก็จะเป็นอันเสร็จสมบูรณ์ แบบนี้ นี่สุดยอดแต่ถ้าใครมีเทคนิคดีๆ สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนวิธีกันได้ และอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามกันด้วยนะครับ